สวัสดีครับ Esan3D ครับ วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนการใช้งานเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น MetaBotz G ทู นะครับ รุ่นใหม่ ซึ่งถ้าเผื่อได้รับเครื่องไปแล้ว ผู้ที่ได้ลูกค้าที่ได้รับเครื่องไปแล้วนะครับ ก็จะได้เครื่องนี้หนึ่งเครื่อง แล้วก็ซึ่งประกอบเสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมีจอ LCD ให้ครับ มีน็อตให้สองตัว ก็มีตัวยึดตัวตั้ง filament นะครับ แล้วก็มีน็อตให้สองตัว จากนั้นเราก็จะได้ลูกค้าก็จะได้ตัว ยู เอส บี แล้วก็มีแหนบคลิปคลิปเศษชิ้นงานนะครับ แล้วก็ตัวขูดชิ้นงานตัวนี้นะครับ แล้วก็แถม filament ให้หนึ่งม้วนนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เมื่อได้เครื่องไปแล้ว จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือให้เตรียมนี่ครับ ที่ตัดนะครับ ก็คือเราจะยึดตัวในการขนส่งเราจะยึดตัว cable tie ไว้ สาม จุดนะครับ มีจุดที่ หนึ่ง จุดที่สองคือตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ สาม ด้านหลังก็คือฐานแกน y ฐานแกน x แล้วก็ตัวเส้น ตัวเส้นอ่าสายจอ แอล ซี ดี นะครับ จากนั้นเราให้ทำการตัดนะครับ สาม จุดนี้ cable tie สีแดงนะครับ จุดหนึ่ง จุดสอง จุดสาม นะครับ ก็ตัดเลยนะครับครับ จากนั้นเราก็ตัดจุดที่หนึ่งนะครับตึ๊บออกแค่นั้นเองครับ ไม่ยาก แล้วก็มันก็จะออกมาแบบนี้ ซึ่งเราจะต่อจอ LCD ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็มาตัดจุดที่สองนะครับ คือตรงนี้ เห็นไหมครับ ตัดออกหยิบออก cable tie สีแดงนะครับ คือหนีบไว้ แล้วก็จุดที่สามคือตรงฐานแกน y นี่ครับ ตัดตัดออกมาเลยโอเคทิ้งเลยครับ ซึ่งเราจะสามารถที่จะ move ตัวแกน y และแกน x ได้ด้วยมือนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ต่อไปเราจะมาประกอบจอ LCD นะครับ เมื่อเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเราก็จะสามารถ move ตัวแกน x แกน x แกน y ได้นะครับ แล้วก็จอ LCD เราก็จะทำการต่อตัวจอ LCD นะครับ โดยเราก็แกะถุงออกมา มีน็อตให้สองตัว จอก็ประกอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้น็อตสองตัวนี้ประกอบเข้าไปตรงนี้นะครับ โดยตัวมันจะมีทีนัทให้สี่ตัวนะครับ สองตัวแรกจะใส่จอ LCD สองตัวหลังจะเป็นยึดขาตั้ง filament นะครับ โดยเราก็ใส่จอ LCD เข้าไป สิ่งที่เราต้องมีอาวุธก็คือนี่ครับขันเข้าไปครับขันเข้าไปจัดให้อยู่ตรงกลาง ก็แล้วแต่ใครชอบเลยครับ ตรงกลางตรงไหนก็ได้ใส่เข้าไปเอาลดลงโอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นก็เสียบสายนะครับ โดยจะมีตัวเขียนบอกอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สองนะครับ ให้เข้าตัวหนึ่งก็คือ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งนะครับ หลังจากติดจอเรียบร้อยนะครับ เราก็มาใส่สายเข้าจอโดย อี เอ็กซ์ พี หนึ่ง ก็คือเบอร์หนึ่งนะครับ ตัวนี้เสียบเข้าไปตามช่องมันสองตามช่องครับที่ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากประกอบจอเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาทำที่ตั้ง filament กัน ก็จะมีถุงใส่ filament ให้นะครับ ก็จะมีขาตัวนี้เป็นที่ขาวางตัวตัว filament ของเรานะครับ โดยไม่ยากครับ ก็วางเลยปึ๊บใส่เข้าไป แล้วก็จะมีน็อตให้สองตัวเหมือนเดิมนะครับปึ๊บแล้วขันเลยอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับตัวนี้ เพราะเราจะปรับ เราจะให้มันปรับได้ ตามขนาดของม้วน filament นะครับ เอานี่ครับอย่าเพิ่งขันแน่นนะครับ ให้มันปรับได้โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีชิ้นงานสามที่ให้มาก็คือมีตัวดันเส้นดันม้วนเส้นนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีตัวคลิปล็อกนะครับ วิธีการก็คือ ตัวนี้เป็นตัวคลิปล็อกนะครับ วิธีการก็คือใส่ตัว ที่ดันเส้นเข้าไปแล้วก็ ล็อกอย่างนี้นะครับ ให้ตัว อันนี้อยู่ด้านในเพื่อที่จะดัน ครับ ดันเข้าไป ก็ระยะก็กะเอานะครับ นี้ นี่ก็ใส่อีกอันหนึ่ง ครับโดยลักษณะก็คือมันจะวางอยู่ในลักษณะแบบนี้ โดยที่เราก็จะปรับแนว อย่างนี้ ครับ นี่ครับเราก็ พร้อมที่จะ ใส่ม้วน filament ได้ก็คือ หรือหรือเราจะใส่ม้วน filament ไว้รอเลยก็ได้นะครับก็คือเราก็ ทำการ วิธีการใส่ม้วน filament นะครับก็ นี้เราออกก่อน ครับโดย เรามีม้วน filament นะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นม้วนที่ผมใช้แล้ว นะครับ ก็คือถ้าได้ม้วนใหม่ก็คือแกะม้วนใหม่มาเลยแล้วก็ลองเลยครับวิธีการก็คือเอา คลิปออกนะครับแล้วก็ เอาตัวดัน ม้วนนี้ออกมาก่อน จากนั้นก็ใส่ตัวนี้เข้าไปปึ๊บมันก็จะอยู่วางในลักษณะแบบนี้ นะครับจากนั้นก็เอาตัวนี้มาประกบ ไม่ยาก ครับแล้วก็อาจจะปรับให้มันอยู่ตรงกลางสักหน่อย แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวดันปึ๊บ ตัวนี้คลิปหนีบเข้าไปครับ ปั๊บมันก็จะล็อก เสร็จแล้ว วิธีการใส่เส้นก็คือ เส้นจะต้อง นี่ครับลงมาแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ปรับ นี่ครับ ปรับให้มันเข้ามา มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ประมาณนี้จากนั้นก็ขัน ขันเข้าไป โอเคครับใส่งานก็ได้นี่เราก็พร้อมแล้วที่จะพิมพ์ชิ้นงานนะครับโดย เมื่อเราจะพิมพ์ชิ้นงานเราให้เอาเส้นนี้นะครับ ดัดสักนิดนึงแล้วก็คล้องเข้าตัว filament guide นะครับตัวนี้เห็นไหมครับ เพื่อที่จะป้องกันการส่าย นะครับแล้วก็ดัดเล็กน้อย ให้มันตรงๆหน่อย เสียบค้างไว้ก่อนทีนี้เราก็พร้อมแล้วครับที่จะ เริ่มพิมพ์ ต่อไปเราก็จะมา วิธีการอ่าก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มที่โปรแกรมเราก็ ทดสอบกันนะครับโดยการเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊ก ครับแกะสายของมันครับ เสียบปลั๊ก เลย แล้วก็เปิดสวิตช์นี้นะครับ เปิดสวิตช์ดูก่อนว่าจอติดหรือเปล่านะครับ สังเกตว่าถ้าจอติดแสดงว่าเครื่องทำงานได้เป็นปกตินะครับ ก็ ต่อไปเราก็จะมา ดูวิธีการเชื่อมต่อกันระหว่างเครื่องสามพิมพ์สามมิติกับคอมพิวเตอร์ ว่าจะต้องใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะครับก็ เท่านี้ ครับ